Nice life nice life แค่เพียงมีรถ
ร่วมเส้นทางโดย ร้านโบราณคลาสสิก จำหน่ายอุปกรณ์ตกแต่งสไตล์ custom tracker และรถคลาสสิก โทร 0897661966
ร่วมทางก็วางใจได้เลย
ร้านสยามยนต์สุพรรณบุรี จำหน่ายอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ทั้งใหม่และเก่าทุกยี่ห้อ โทร 035511636
หากว่าใจมันเรียกร้องก็ต้องลองดูสัก
The Keeper by กังหันทอง รับผลิตเสื้อครบวงจร เย็บปักถักสกรีน โทร 024153956
จะก้าวไปกับรถคู่ใจ
เว็บไซต์ thaiscooter.com เว็บไซต์รถคลาสสิกแห่งแรกในเมืองไทย WCG Diamond ลงทุนเพชรอย่างชาญฉลาด โทร 0994566382
ฉันจะคอยดูแลเธออยู่ไหม
นายป้อมซุปเปอร์เล้ง นุ่มเด็ด แซ่บจี๊ด โทร 0917363393 มาแล้วต้องลอง
ของชีวิตฉัน
ว่า มิตรภาพเพื่ออะไรเพื่อคบหาหรือเพื่อป้องกันโดนตีนเวลาไปงานแค่นั้นเองผมเชื่อว่าทุกคนก็คิดแบบเดียวกันคือถ้าจะไปในงานแล้วอยากรู้จักคนนู้นคนนี้ไว้เพื่อที่ว่าเวลาแดกเหล้าแล้วเต้นจะได้ไม่โดนวิ่งกระทืบกู แต่มิตรภาพอีกแบบหนึ่งก็คือมิตรภาพในการคบหา อย่างเงี้ยอย่างที่เรามากันบริสุทธิ์ใจไม่ได้มีอะไรให้ตื่นเต้นไม่ได้มีอะไรเลิศหรูอลังการแต่เรามาเพราะเราอยากรู้จักกันเรามาแล้วอยากเป็นเพื่อนกันแค่นั้นเอง การแข่งขันที่เราเห็นทุกวันนี้ก็คือการแข่งขันแน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องตอบเลยว่า มีอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดต่างคนต่างชีวีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอยาก ใครอยากจะเฮ้ย เก่งกว่าใครใครอยากจะขายของดีกว่าใครใครแม่งขายของกูดีกูหมั่นไส้ มีการแข่งขันหมดในเรื่องของ ความน้อยลงของคลาสสิก ตรงเนี้ยความน้อยลงของคลาสสิกคือความคลาสสิกมันเป็นเรื่องของความรู้สึก ไม่ใช่เรื่องของนามธรรมแต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกก็คือ จะคลาสสิกหรือไม่คลาสสิกมันเรื่องของกูก็ว่านี่คือแต่ละคนคิดเพราะฉะนั้นแล้วจะให้มาคลาสสิกทุกคนในแบบเดียวกันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นก็คือแค่จะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างแล้วให้รู้ในใจว่าอุดมการณ์ที่คุณมีมากเท่าไหร่เพื่อนคุณจะเหลือน้อยเท่านั้นวันนี้ ผมมาหาเพื่อนผมไม่ได้มาหาอุดมการณ์วันนี้พวกเราทุกคนเนี่ยที่เราคุยกันแล้วเนี่ยเราอยากจะแค่ขับรถขี่รถมาเจอเพื่อน มามีกิจกรรมอะไรที่มันไม่จำเป็นที่ต้องซ้ำๆซากๆวันนี้เราทำแบบนี้ เพราะเรารัก แค่นี้ครับ
เราจะให้นะครับสองคนนะครับ ฉีกกระดาษแผ่นนี้ทำยังไงก็ได้ให้มีความยาวมากที่สุด ใครทำให้กระดาษแผ่นนี้มีความยาวมากที่สุด มีรางวัลมอบให้ครับ รางวัลที่1นะครับเป็นเสื้อ Classic Bike Thailand
หาวิธีเอานะครับ หาวิธีคิดกันเองนะครับใช้มือเดียวนะครับมือไพล่หลังนะครับ ห้ามใช้สองมือนะครับอีกคนนึงจับอีกคนนึงฉีกอีกคนนึงฉีกอีกคนนึงจับนะครับ ใช้มือเดียวนะครับอย่าโกงเพื่อนนะเราจะดูความซื่อสัตย์ของท่านด้วยนะครับ
ไงปอน
มีทุกจุดเลยนะ
เหลือเวลาอีก3 นาทีนะครับ ผ่านไป1 นาทีแล้ว
แน่นะครับไม่แน่นะครับยังไม่จบ นะครับตอนแรกอาจจะคุกคุกคักคักไปปลายอาจจะดีขึ้นนะฮะ
นั่งก่อนนะครับนั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งเป็นคู่ของเราไว้นั่งเป็นคู่ของเราไว้ นะครับ
นั่งนะครับระวังขาด้วยนะฮะเราจะ วัดที่ยาวที่สุด
นะครับทุกคนนะครับ ฟังทางนี้นะครับผมอยากให้ดูงานแอฟแท็กนะฮะที่เป็นการท่านะครับและคุณตั้มนำเสนอเลยครับที่ทำไปครับ
พี่เอ๋
ดูของคุณตั้มฮะ
ไอ้มอนยาวไอ้มอนยาว
นี่ครับของคุณตั้มครับนี่เห็นไหมฮะ เป็นการวางแผนสามัคคีมากนะฮะ
พี่เอ๋บอกพี่ตั้มบอกว่าฉีกให้ยาวนะไม่ได้ฉีกให้สั้น ตั้มฟังผิด
ครับเมื่อคืนผ่านศึกหนักมาทำอะไรไม่ถูกนะฮะ นะครับก็อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับอย่าลอกเลียนแบบนะ ปรบมือให้กับนะครับผู้ชนะด้วยนะครับ
แป๊บพี่แป๊บนะ
ไปแล้วนะครับ
ได้รับคำเชิญจากพี่เอมาว่าให้มาเล่าเกี่ยวกับ อะไรบางอย่าง ของเราแนวทางในการเล่นรถ จริงๆแล้วผม <laughs> ไม่ได้มีตรรกะ กับการเล่นรถ ที่เป็นอะไรที่ชัดเจนหรือว่าอะไรเพราะว่า เราอาศัยตามความชอบของเราเป็นหลักเราอาศัยใจของเราเป็นหลักว่า เราอยากทำแบบไหนเราอยาก จะปั้นรถอะไรก็ตามที่เป็นสไตล์เราเป็นยังไงเราก็ทำแบบนั้น พูดถึงการเล่นรถแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ผมมีความคิดที่เหมือนกันก็คือ ทุกอย่าง มันขึ้นอยู่กับตัวตนของเรา ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่า บางคนอาจจะยังไม่ทราบด้วยว่าจริงๆแล้วตัวเราเป็นแบบไหน แล้วเราต้องเล่นรถแบบไหนหรือว่าอะไรมันไม่มีใครตอบได้นอกจากตัวเรา ผมมองว่า มันไม่มีหรอกเราพูดกันแบบเพื่อนกันเลยนะ เราไม่มีหรอกคำว่าเสี่ยว ไม่มีหรอกคำว่าเกิร์ฟไม่มีหรอกคำว่านี่แหวน ไม่มีหรอกคำว่า แบบ ลาวเลยอะไรนู่นนี่นั่น นั่นมันคือแนวทางของเขามันคือศิลปะของเขาแต่สุดท้ายแล้วไอ้คำพวกเนี้ย มันจะมารวมอยู่ได้จากอะไรรู้ไหมครับจากการขับขี่ผมมองว่าอย่างนั้น ถ้าคุณอยู่ในกฎเกณฑ์ อยู่ในกติกาอยู่ในอะไรต่างๆที่เขาวางไว้ให้ รับรองว่าไม่ว่าคุณจะทำรถมาในทางใดก็ตามมันคือศิลปะตลอด แต่ถ้าเมื่อไหร่แล้วก็ตามถ้าคุณนอกกติกา คุณออกไปนอกกรอบคุณออกไปนอกกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างอย่างเช่น ให้รถคุณแต่งเทพมาเลยราคาแพงๆ หรือว่าอะไรต่างๆแต่ถ้าคุณออกไป ก่อกวนเมืองออกไปทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน นั่นก็ไม่ใช่ละนั่นมันคืออีกสิ่งหนึ่งละ นอกเหนือประเด็น รถคุณแพงแต่คุณก็เป็นแวนได้ ถูกไหมครับแต่ถ้า คุณ มีรถที่เป็นสไตล์คุณเองใครอาจจะมองว่าคุณแว้นแต่คุณไม่เคยทำผิดกฎระเบียบ คุณไม่เคยทำผิดกติกามารยาทหรืออะไรต่างๆนั่นมันคือศิลปะของคุณละ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับการเล่นรถคือเรื่องของการเรียนรู้ ทุกคน เรียนรู้ที่จะติชมรถคนอื่น แต่ทุกคนบางคน ไม่เคยแม้กระทั่งเรียนรู้รถตัวเอง นั่นคือสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะบอก ในเมื่อเราเรียนรู้รถตัวเองแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าตำแหน่งพิกัดที่เราจะเล่นเราจะเป็นแบบไหน ถ้าถามสำหรับผม วิธีการเล่นรถสำหรับผมผมจะดูรถก่อนหนึ่ง เราชอบอะไร ตอบตัวเองให้ได้ก่อนนะครับว่าเราชอบอะไร ถ้าตอบตัวเองไม่ได้ว่าเราชอบอะไรอย่าซื้อ แต่บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยสิ่งนั้นแหละมันคือการเรียนรู้ของผมอันนั้นก็ไม่ผิดนะครับ แต่อยากจะบอกว่า อยากให้เรียนรู้กับรถตัวเองก่อนแล้วก็อยากให้เรียนรู้กับความชอบตัวเองว่าเป็นแบบไหน แล้วก็ทำตามที่ตัวเองชอบไม่ผิดนะครับ